ภาคต่อมายาไฮโซ นักแสดงสาวดังโดนไฮโซสิบแปดมงกุฎหลอก ไฮโซกำมะลอ หลอกดาราสาวแต่ง อ้างใหญ่โตกับฟ้าก่อนโป๊แตกมีโลกสองใบ รักลวง ดารา ถูกหนุ่มสร้างฉากอ้างคนใหญ่คนโตหลอกแต่งงานสุดท้ายความจริงแสนช้ำ วงการบันเทิงสะเทือน ดารา คณะ เปิดใจถูกหลอกคบอ้างเป็นคนสนิทคนดังก่อนพบความจริงสุดช็อก เนื้อข่าว เกิดเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตะลึงและเป็นอุทาหรณ์ในวงการบันเทิงอีกครั้งเมื่อนักแสดงสาวชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวการถูกหลอกลวงโดยชายหนุ่มที่อ้างตัวเป็นไฮโซและสร้างฉากภาพลักษณ์อันสวยหรูเพื่อหลอกลวงเธอในเรื่องความรัก รายงานข่าวระบุว่านักแสดงสาวได้พบกับชายคนดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชันหาคู่ แต่ในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับช่องทางที่นักแสดงสาวคณะริญญารัตน์ได้พบกับแฟนหนุ่มของเธอเนื่องจากเธอไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดดังกล่าวต่อสาธารณะอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าเธอเพิ่งถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงานเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เธอได้ประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มเนื่องจากพบว่าเขามีความสัมพันธ์ซ้อนโดยชายคนนี้แสดงท่าทีจริงจังและเดินหน้าจีบเธออย่างต่อเนื่อง เพื่อตบตาและหลอกลวงนักแสดงสาวชายคนดังกล่าวได้อ้างว่ามีตำแหน่งสูงในราชการและมีความใกล้ชิดกับบุคคลสำคัญในวงการต่างๆนอกจากนี้เขายังแสดงหลักฐานต่างๆเช่นการแต่งกายด้วยชุดข้าราชการการมีรถนำขบวนและการพาเธอไปพบกับบุคคลที่มีชื่อเสียงเพื่อสร้างภาพให้ดูน่าเชื่อถือ หลังจากคบหากันได้ไม่นานชายคนดังกล่าวได้เกริ่นเรื่องการแต่งงานและนำเสนอใบสมรสพระราชทานเพื่อให้คำพูดของเขาดูหนักแน่นยิ่งขึ้นทำให้คณะรู้สึกไม่กล้าปฏิเสธ อย่างไรก็ตามเรื่องราวกลับพลิกผันอย่างคาดไม่ถึงเมื่อมีผู้หวังดีแจ้งเตือนนักแสดงสาวว่าชายคนนี้มีโลกสองใบหรือมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้ว ด้วยความตกใจและเสียใจนักแสดงสาวจึงได้ตัดสินใจเลิกราและขอความช่วยเหลือจากเพื่อนและสื่อและตัดสินใจออกมาแชร์เรื่องราวที่เกิดขึ้นเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้อื่นในการระมัดระวังและใช้วิจารณญาณในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่น เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความอันตรายของการหลงเชื่อภาพลักษณ์ภายนอกและความสำคัญของการตรวจสอบข้อมูลและความจริงก่อนที่จะตัดสินใจคบหากับใครสักคนโดยเฉพาะบุคคลที่อ้างว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับบุคคลสำคัญ ได้เวลาฟังเสียงจากทุกคนในคอมเมนต์แล้วมาดูกันว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่าหญิงทุกคนที่หลงเข้ามาหวังว่าผู้ชายจะรวยจริง มีหน้าตาทางสังคมไฮโซโก้หรูมียศถาบรรดาศักดิ์สุดท้ายปลอม มันมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วผัวรวยเจอเมียรวย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไอ้ปลอมรู้ แต่อยากให้แชร์วิธีโกงของเขากระบวนการที่เขาเริ่มทำนั่นนี่โน่นเข้าถึงคนใหญ่หรือกระทั่งการเช่ารถคือมันทำได้เนียนอยู่นะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทหารอากาศคนไหนหนอออกมาขอไม่ให้พูด คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าสนุกมากเป็นตุเป็นดีค่ะเทปนี้ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ารักจริงมีการแอบดูบัญชีด้วยโอ้ยเนอะพ่อเงาะถอดรูป คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเพื่อนดีๆที่ช่วยเตือนสติหายากนะคะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่านักล่านาผืนน้อย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเป็นคนที่วางแผนการใช้ได้แนบเนียนมาก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าหล่อเลือกได้แต่มีเงินเลือกก่อนผมเชื่อแล้วว่าจริง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนทุกวันนี้ดีจังไม่มองคนที่หน้าตา คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ารมต.กระทรวงเกษตร คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพี่ครับผมถามตรงๆได้กันยังครับ คอมเมนต์ถัดมาแม่งมันหลอกคนได้เก่งมาก กูนึกว่าเป็นผู้กำกับหนังเสียอีกกำกับซะตัวเองเป็นเทพบุตรเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าผีผลักตกบันไดห้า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 ผมเคยเจอกับตัวแฟนมาหามันทำผีเข้าโดนของแฟนทำของใส่เจ็บหัวเฉยเข้าใกล้ไม่ได้ทั้งทั้งที่เขาตั้งใจมาหา มันก็เดินหนีไอ้เราก็เดินหาที่หันไปเห็นคือเขาคุยกับเพื่อนอีกคนปกติมาก พอมันหันมาเห็นผมเจ็บหัวต่อ ไอ้เราก็งตาเตกมันเล่นได้ถึงขนาดนี้เลยห้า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  คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทำไมถึงต้องให้แชมเปญนายกถ้าเราไม่ผิดจะเอาอะไรพวกนี้ไปให้ทำไม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารัฐมนตรีกระทรวงเบาหวาน คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าไอ้อ้วนบอกโคตรคุ้มแดกผักคะน้าสดๆปลอดสารพิษแบบนี้ติดไม่กี่ปีเดียวก็ออก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าขอบคุณน้องคะน้าที่กล้าออกมาแฉ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าอยากถามว่าทำตัวแบบนี้ใช้ชีวิตในแต่ละวันลำบากมากไหมเนี่ย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าชื่นชมคณะที่ออกมาเปิดเผยเก่งมากค่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารวยแต่เขือ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเมาท์มอยมาก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าวงกางเกงร้องไว้ว่าหรือว่าเราจะชอบของแปลก คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถึงหน้าตาไม่ดีขอให้มีตังแบบนั้นไหมอ่ะ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าโปรไฟล์ดูดีแต่คอโสโครกชิบหายไฮโซเก๋ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าคนมันไม่อยากได้ของเขาต่อให้เขามาโมเย็ดมายังไงสภาพก็ไม่เป็นแบบนี้หรอก คอมว่าใครกดคำภาคต่อมารวมกันตรงนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเบิงทรงแล้วลาวซีได้สี่หลายคนเติบอยู่ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าชอบคนรวยชอบคนมียศบรรดาศักดิ์ก็แบบนี้ละโดนตอกฟรีสะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเพราะพวกมึงโลภมากอยากรวยทางลัด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่ารักเพราะเขารวยมีหน้ามีตาในสังคมสุดท้ายโดนหลอกเป็ดไงล่ะสวยนะแต่ไม่ไตร่ตรองให้ดี คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเขารวยหนูเลยชอบเขาอย่าบอกว่าหนูเสียสละตัวเอง แต่หนูรู้ว่าโดนหลอกดีกว่าฮ่าฮ่าฮดแฮชแท็กอยากเป็นริวสอง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าเรื่องนี้มากลบเรื่องคุณหมอหมดเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอยากรวยทางลัดไงมันเริ่มจากความโลภของตัวคุณเองทั้งนั้นเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงทุกอย่างที่คุณคิดกัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถึงจะเป็นไฮโซเกแต่เบาหวานความดันขาเบียดของแท้นะครับ คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าความในใจอยู่ในใจน้องเขาเองทางลัดของชีวิตจะจนจะรวยด้วยเหตุผล คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าบางครั้งก็คิดนะว่าเชื่อเข้าไปได้ยังไง คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าอย่างน้อยก็มีผู้ใหญ่โทรมาเคลียร์ให้นะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าภายนอกอาจจะดูเหม็นเปรี้ยวเขาอาจจะดูเฮ้ยแต่เขาอาจจะหล่อภายในก็ได้นะ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสุดหล่อคอคาร์บอน คอมเมนต์แรกกล่าวว่าเอาเงินเมียหมอมาเปย์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าใครๆก็อยากมีผัวรวยแต่ก็ต้องมีสติด้วย ส่วนตัวกูไม่เคยคิดอยากมีผัวรวยชอบการรวยเองแล้วเลี้ยงผัวสบายใจแบบนี้ตอนนี้รวยแล้วเหลือแต่หาผัว คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่าขยี้ยาวไป คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าถ้าเราคงเป็นประสาทแดกไหนจะคิดบทแต่ละวันไหนจะหมุนเงินคิดแผนอีกมันไม่เหนื่อยหรือไง คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามัดผม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์กล่าวว่ากำจัดคนประเภทนี้ให้หมดไวๆเป็นภัยสังคม คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามันไม่ได้อวดรวยอย่างเดียวนะผมว่ามันป่วยด้วย แต่คนที่เชื่อมันนี่และป่วยกว่ามุ้ย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าไอ้บักหาเอ้ยเล่นแรงเกินหนักเลยมึงไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงด้วย คอมเมนต์อีกคอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าพออชดีๆก็มีแค่จน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าคนแบบนี้จัดว่าป่วยจิตไหมครับ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ามันต้องโดนจับได้สักวัน มันเองก็คงรู้แต่คงคิดว่าคุ้มสาวๆสวยๆทั้งนั้นที่มันคบ